สำบายดีพี่น้อง เวทีตั้งแล้วพี่น้อง
จริยา บุญลาภนะครับ จากบ้านสีแก้ว ตำบลสีแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด ท่านหาพ่อประวัติ พูนลาภ เจ้ากรรมนายเวรนะครับ ต่อมากับนางฝน อุทิศหาหลวงแก้วกาหลง แม่รุ่น แก้วกาหลงนี่ก็ 100 บาทนะครับเนาะ คุณแม่สุขนะครับ ต่อมาคุณแม่สุข สุรพัฒน์ อุทิศหานะครับ แม่เปลี่ยน สิทธิพ่อยศ
มีเวทีบีบ
นะครับพี่น้อง แม่จันที พระมองนะครับ พศ แล้วก็แม่บุญ บุรโคโต บุรคโต 20 บาทนะครับ แรงศรัทธาสายบุญ
หยุดไปธุระ ธุระพี่น้อง
ผู้อวยพรนะครับ พรให้ผู้วายชนม์
พ่อแม่เอ้ย ผู้ทานวันนี้ขอให้สุขเกิดล้น สุขสมประสงค์ ขอให้ไปไป
ครับ แรงศรัทธานะครับ ของบรรดาญาติพี่น้องผู้มีเกียรติกำลังหลั่งไหลมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เด้อพี่น้องนะครับเนาะ มาขบวนนี้ก็มาเป็นรถตู้เลยนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ สายบุญแรงศรัทธาของบรรดาญาติพี่น้องท่านผู้มีเกียรติที่เดินทางที่สิมาแต่ไกลอยู่เหลือบุญส่งเนาะ เอาก็มีโรงทานน้ำขนมนะครับ ของคุณพ่อประเวศ คุณแม่บุญจันทร์ มหามาศ จากบ้านดอนไชย บ้านงัวเฮานี่ล่ะ เพิ่นก็มาร่วมอนุโมทนาบุญนำอีก 100 บาท เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลหาคุณพ่อเทพแม่ก้อม คุณพ่อหนู สั่งพันธวิบาลนะครับเนาะ 100 บาท พร้อมทำโรงทานนะครับ น้ำดื่ม แล้วก็ขนม แล้วก็ ต่อมากับคุณพ่อเข็มชาตินะครับ พิญญพฤกษ์นะครับ มาร่วมทำบุญนำอีก 100 บาท ต่อมาแม่เตียง งามเสน่ห์ อุทิศหาคุณพ่อบุญเสง ปิตาทะเสนะครับ คุณแม่จุมจี งามเสน่ห์ คุณพ่อสม งามเสน่ห์ 40 บาท พี่น้อง อนุโมทนาสาธุบุญนำนะครับเนาะ ครับ สำหรับบรรดาญาติพี่น้องท่านผู้มีเกียรติที่เดินทางมาถึงใหม่ๆ เด้อพี่น้อง มาอาจจะเห็นความนะครับของคณะวัดใหญ่ศรีมหาธาตุได้ตั้งจุดต่างๆ เพื่อรอรับแรงศรัทธาแรงน้ำใจของบรรดาญาติพี่น้องท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้นะครับ จุดแรกที่กองอำนวยการนะครับ เรามาร่วมทำบุญเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้วายชนม์ จุดต่อไปนะครับ ทางกองอำนวยการก็จะเป็นจุดเช่าบูชารูปเหมือนองค์หลวงปู่ทวดนะครับ แล้วก็บูชาทองเพื่อปิดทองยอดบุษบกและยอดช่อฟ้า
นะครับ ฮ้อนบ่ล่ะ
ต่อไปทาง
ฮ้อนบ่
ขายทอง
ฮ้อนคักแท้
ไปปิดพระเจ้าใหญ่นะครับ
ไลฟ์สดบ่ลูก
แล้วก็ทางด้านหน้ากองอำนวยการเฉียงๆ จักหน่อยก็สิ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นะครับ เข้าร่วมทำบุญเพื่อซื้อกระเบื้อง ปิดหินปูนทรายนะครับ ศาลาธรรมสังเวช หรือศาลานาบุญนะครับ ทางตะวันออกกองอำนวยการก็สิมีคณะกรรมการวัดเพิ่นก็สิตั้งโต๊ะเพื่อรอรับแรงศรัทธาแรงน้ำใจของบรรดาญาติพี่น้องท่านผู้มีเกียรติทุกๆ ท่านในการบูชากระเบื้องนะครับเนาะ จุดต่างๆ ก็ขออนุญาตเรียนประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องได้รับทราบ ข้างหน้ากองอำนวยการก็สิเป็นสอยดาวเด้อพี่น้อง รางวัลใหญ่ๆ มีเยอะแยะมากมายในวันนี้ กราบนิมนต์พระอาจารย์นั่งเลยครับ กราบนิมนต์เลย <laughs> ผมบอกก็เดี๋ยวนี้ยังเสียงหมดครับ <laughs> โอ้ อีแม่ที่มาร่วมทำบุญบ่
แม่ครัวได้หยังกินเนาะ น้องมื้อนี้
อ่อมไก่เนี่ยมีแต่ไก่ แต่ว่าจานง่ายๆ อยู่ มันไกลโพด คือสงสัยนี่คือเลยบ่ทันเฮ็ด
เออ
เฮ็ดเทื่อเดียวเลย 4 โมงแลง
นะครับ
เขาไปเอาของนำเพิ่นกำลังมา
โอ้ย ข่อยว่าเป็นต่อมาเนาะ ข่อยว่าจะไปร่วมทำบุญ
ได้เฮ็ดหยัง
ประกาศนะครับ รถขวางหน้าร้าน
นี่ หาไอ้เกียงมัน
รถเก๋งทะเบียน
เกียงตายเอ็ดเล็ด
กพ 6887 ร้อยเอ็ดนะครับ
นอนเด็ดเอื้องเลืองอยู่
ตันหน้าฮ้านเพิ่นว่าซั่น อยู่ไสผู้เจ้าของรถก็ได้
อากาศมันฮ้อน
เดี๋ยวจะมาสิประกาศอีกทีหลัง ทะเบียนรถ
ไกลหมด แต่ว่าเบิ่งลักษณะคือสิได้ง่าย <laughs> แต่รอมันก่อนเตะเต้นหมอลำก็สิไล่มานี่
มันนั่น
มันไกลโพด
ชิดโพด
เออ มันชิดทำไมมันน่ะนะ
ย้ายข้างอยู่ทาง แม่น อีกจักหน่อยรถอันนี้เพิ่นก็ยับมาให้ดอก รถลำโพงก็สิยับมาพี้อีกอยู่ เฮา เอาให้อยู่ข้างนี่ก็ได้ดอกแม่ คันรถลำโพงยับเข้ามาอีก เฮาก็ไปแอบ เออ ลองเบิ่งก่อน
แต่ว่าอย่าทันรู้เด้อว่านี่เสีย มันบ่น้ำก็บ่ทันมานะ
รถตู้ก็สิจอดดีละว่าติ จอดดากรถปั่นไฟ
เอาโรงทานนะครับ จากบ้านดอนชัยเฮานะครับ คุณพ่อประเวศ คุณแม่บุญจันทร์
คอนวอยก็สิลงไปจอดล่างพุ้นล่ะเนาะ
นำวีระทู 100 บาท
เออ
คุณพ่อใบ
แคบ แคบ มื้อนี้ก็แคบอีก
เป็นเงินจำนวน 100 บาท ต่อมามีแม่มณีแสนบัว
มื้อคืนนี่ก็ห้างแคบ
นายเวร 100 บาท บัดนี้
มื้อนี้ก็มาแคบ พี่น้อง ไคแน่แต่ว่าได้ไปเล่นสนามโรงเรียนจังซี่เนาะ เออ ท่งนาคันติดวัดจังซี่ คันเป็นสูงๆ แน่ก็โอเคอยู่เด้เนาะ
ไปพ้นความตาม ของตามเมืองน้ำองค์ตรงสร้างด้วยกุศลผลทาน ผ่านเมืองฟ้า มันโลทานของโลทานป่าเพื่อ
ท่งนาคันฝนตกมากอีก
แม่นสิทานของน้อย มีราคานิดหน่อย
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง